คุณเชื่อไหมครับว่าแค่ก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยเอ่อดวงชะตาของบางราศีก็เหมือนกับพลิกหน้าหนังสือเล่มใหม่ทันทีเลยนะ บางคนอาจจะเจอความสำเร็จ ความมั่งคั่ง หรือว่าความก้าวหน้าที่แบบรอมานาน แต่คราวนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็มี
ค่ะ จริง ๆ นะคะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีสัญญาณเตือนเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องความรักที่แบบอาจจะเข้ามาเร็ว แล้วก็เออหายไปเร็ว เหมือนลมพัดผ่านไปเลย
อืม ใช่ค่ะ มีประเด็นนี้ด้วย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ห้า ราศีไหนดวงดีที่สุดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วก็มี สอง ราศีไหนที่ต้องระวังเรื่องหัวใจเป็นพิเศษ ซึ่งเราอ้างอิงจากคำทำนายของหมอช้างทศพรศรีตุลาครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าพอเข้าสู่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะคะ ตามคำพยากรณ์เลยคือมี ห้า ราศีที่เอ่อดวงชะตาโดดเด่นขึ้นมาชัดเจนมากๆ
ครับ
ผลกระทบนี่ครอบคลุมหลายด้านเลยค่ะ ทั้งเรื่องงาน การเงิน โอกาสใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งความมั่นคงในชีวิต การเริ่มต้นอะไรดีๆ
เหมือนเป็นจังหวะที่ดีของหลายราศีเลย
ใช่ค่ะ สำหรับราศีที่ติดอันดับเนี่ย ก็อาจจะเปรียบเหมือนเป็นช่วงเวลาแบบว่าเก็บเกี่ยวผลบุญเก่า หรือรับผลจากสิ่งที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้
อืม
แต่แน่นอนค่ะสำหรับราศีอื่นๆ ก็ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันมีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่มีอะไรหยุดนิ่งแน่นอนค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับหนึ่ง ราศีที่ดวงดีที่สุดในเดือนตุลาคมนี้คือราศีอะไรครับ
อันดับหนึ่งนะคะที่โดดเด่นที่สุดเลยในเดือนนี้ ได้แก่เอ่อราศีกรกฎค่ะ
โห ราศีกรกฎ สิบเจ็ด กรกฎาคม สิบหก สิงหา นี่เขาบอกว่าเหมือนตะวันขึ้นกลางใจเลย แบบนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ คำทำนายเปรียบเทียบไว้แบบนั้นเลย คือหมายถึงว่าสิ่งที่เคยติดขัด ปัญหาที่คาราคาซังมานาน หรือเรื่องที่เคยมืดมนหาทางออกไม่เจอเนี่ย มันจะเริ่มคลี่คลายค่ะ จะเห็นแสงสว่าง มีทางออกที่ดีเข้ามา เหมือนเมฆฝนมันพัดผ่านไปแล้วเจอฟ้าใสๆเลย
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ เช่น การเงิน การงานเป็นยังไงบ้าง
การเงินนี่ถือว่ามีเกณฑ์โดดเด่นมากนะคะ อาจจะหมายถึงการได้โชคลาภก้อนใหญ่ หรือว่าได้รับทรัพย์สินเพิ่มเติม
โชคก้อนใหญ่เลยแหละครับ
ค่ะ อาจจะเป็นมรดกของมีค่าหรือข่าวดีเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นข่าวดีจากคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
น่าสนใจมาก ที่บอกว่าเหมือนเป็นการเก็บเกี่ยวผลบุญเก่า หรือผลจากการลงทุนก่อนหน้า อันนี้คือ keyword สำคัญของชาวกรกฎเดือนนี้เลยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก คือคำทำนายเน้นย้ำว่าความสำเร็จหรือโชคทางการเงินเนี่ย มันไม่ได้ลอยมาเฉยๆนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นผลพวงจากการลงทุน หรือการอดทนรอคอยที่ทำมาก่อนหน้านี้ คือใครเคยหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรไว้ เดือนนี้ล่ะค่ะ คือช่วงที่ผลิดอกออกผลให้เห็นเป็นรูปธรรม
เหมือนรอคอยมานานแล้วสำเร็จ
ใช่ค่ะ เหมือนคนที่อดทนรอจนเจอจังหวะเวลาที่ใช่จริง ๆ เป็นช่วงรับรางวัลจากความพยายามในอดีตเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับสำหรับชาวกรกฎ งั้นเรามาต่อกันที่อันดับสองเลย ราศีไหนตามมาติดๆครับ
อันดับที่สองนะคะเอ่อคือราศีมังกรค่ะ สิบห้า มกรา สิบสอง กุมภา
ราศีมังกร โกดราศีนักสู้ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ เดือนนี้พลังนักสู้จะส่งผลยังไงบ้างครับอาจารย์
เดือนนี้เหมือนมีพลังเสริมเข้ามาเลยค่ะ คือดาวการงานเนี่ยโคจรมาให้คุณอย่างชัดเจนมากๆ
ครับ
เรื่องยากๆ ปัญหาอุปสรรคที่เคยแบกไว้ หรือสถานการณ์ที่มันท้าทายมากๆ เนี่ย จะเริ่มมองเห็นทางออกแล้วค่ะ มีทางคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
หมายความว่าจะมีคนเข้ามาช่วย หรือว่ามีปัจจัยภายนอกมาสนับสนุนอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คำทำนายเน้นเรื่องการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน
อ๋อ ดีจัง
ใช่ค่ะ ที่เคยอาจจะมีปัญหากันก็อาจจะหันมาให้ความร่วมมือช่วยเหลือกันมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย
โอกาสใหม่ๆนี่เช่นอะไรได้บ้างครับ
อาจจะเป็นข้อเสนอดีๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งตำแหน่งงานใหม่เลยก็ได้ค่ะ
แล้วในมุมการเงินล่ะครับ โดดเด่นเหมือนเรื่องงานไหม
การเงินอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าเรื่องงานนะคะ แต่คำทำนายจะชี้ไปที่ความมั่นคงในระยะยาวมากกว่า
อืม ความมั่นคง
ค่ะ เน้นเรื่องการวางแผน การลงทุน หรือการเก็บออมที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคต ซึ่งอันเนี้ยมันก็สอดคล้องกับธรรมชาติของชาวมังกรอยู่แล้วนะคะ ที่มักจะมุ่งมั่น อดทน ทำงานหนักเพื่อสร้างฐานะ สร้างความมั่นคงให้ชีวิต
ครับผม
เดือนนี้เลยเหมือนเป็นจังหวะที่ดีมากๆ ในการวางรากฐานทางการเงินให้แข็งแรงค่ะ
ชัดเจนครับ ทั้งเรื่องงานเด่นการเงินเน้นวางแผนระยะยาว ต่อไปครับอันดับที่สามเป็นราศีอะไรครับ
มาถึงอันดับสามแล้วนะคะ คือราศีกันย์ค่ะ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม
ราศีกัน เขาบอกว่าเหมือนได้รับของขวัญจากจักรวาลเลยนะครับเนี่ยคำทำนายบอกเด่นเรื่องเสน่ห์และความสำเร็จ อันนี้ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สำหรับชาวกันนะคะ เดือนตุลาคมนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าออร่าจับมาก เสน่ห์แรงเป็นพิเศษเลย
โหเสน่ห์แรง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การเจรจาต่อรอง การค้าขาย หรืองานที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆนะคะ
ครับพวกงานขายงาน พี อาร์
ใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ จะราบรื่นมาก ปิดการขายได้ง่าย พูดอะไรก็มีคนเชื่อถือ คนคล้อยตาม เหมือนคำพูดมีพลังดึงดูดความสำเร็จเข้ามาเลยค่ะ เหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาที่เราเลย
ฟังดูดีมากครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านนี้ แต่เหมือนผมได้ยินมาว่ามีคำเตือนแฝงอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญนิดหนึ่ง คือในขณะที่การงานการเจรจาเนี่ยโดดเด่นมาก ดวงความรักกลับสวนทางกันเล็กน้อยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์สูงเลยที่จะมีคนน่าสนใจเข้ามาในชีวิต แบบว่าเข้ามาเร็วมากทำให้ใจเต้นแรง แต่ เออ ความรักมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่ค่ะ
ความรักยังไม่นิ่ง หมายความว่ายังไงครับ ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
หมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามานั้นนะคะ มันอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เหมือนพลุที่จุดแล้วสว่างว่าแป๊บเดียวแล้วก็ดับไปเร็ว
อืม
อาจจะเข้ามาทำให้หวั่นไหว ตื่นเต้น แล้วก็ผ่านไปเร็วเหมือนลมพัดวูบเดียว ซึ่งถ้าเราเผลอคาดหวังไปมากเนี่ย ก็อาจจะทำให้สับสนหรือเสียใจได้ง่ายๆ
เข้าใจครับ
ดังนั้นต้องมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเองให้ดีเลยค่ะ ซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาขยายความกันอีกทีในช่วงท้าย พร้อมกับอีกราศีหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ ต้องมีสติกับเรื่องหัวใจเป็นพิเศษเลยสำหรับชาวกัน งั้นเราไปต่อกันที่อันดับ สี่ เลยครับ
อันดับที่ สี่ นะคะ คือราศีพิจิกค่ะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ
ราศีพิจิก สกอร์เปีย เดือนนี้พลังบวกมาเต็มเลย เขาบอกเหมือนหลุดพ้นจากพันธนาการ คำนี้สื่อถึงอะไรครับ
สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยค่ะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะคะ เหมือนคนที่เคยถูกจำกัดหรือติดอยู่ในสถานการณ์เดิมๆที่อึดอัดมานานนะคะ จะสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้
เหมือนได้เริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ ได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่หรือบทใหม่ของชีวิตเลย ในเรื่องการงานนี่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมาก อาจจะเป็นการโยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ ได้รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น โปรเจกต์สำคัญสำคัญ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้
ฟังดูท้าทาย แต่ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
ถูกต้องค่ะ แม้จะท้าทาย แต่มันก็เป็นโอกาสให้ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เลยค่ะ
แล้วเรื่องการเงินล่ะครับ สอดคล้องกันไหมสำหรับชาวพิจิก
การเงินก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คำทำนายชี้ว่ารายได้หรือโชคลาภทางการเงินที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ไม่ได้มาแบบฟลุกฟลุกหรือเป็นลาภลอยนะ
อ๋อ ไม่ใช่โชคช่วย
ไม่ใช่ค่ะ แต่จะมาจากความขยันและน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ
หมายความว่า ยิ่งขยัน ยิ่งลงแรงก็ยิ่งเห็นผลตอบแทนชัดเจน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นผลจากการลงมือทำอย่างจริงจัง การแก้ปัญหาหรือการใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆ ซึ่งมันสะท้อนพลังความมุ่งมั่น ความอึด แล้วก็ความสามารถในการพลิกสถานการณ์ของชาวพิจิกได้ดีมากๆ
ครับผม
เป็นช่วงที่ความขยันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเหนื่อยจริงๆ ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับชาวพิจิก และมาถึงราศีสุดท้ายในกลุ่ม ห้า อันดับแรกแหละครับ
ค่ะ อันดับที่ ห้า นะคะ คือราศีเมถุนค่ะ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม
ราศีเมถุนที่บอกว่าเหมือนมีพลังสองด้าน อันนี้ตีความยังไงครับ
ช่วยเปิดโลกทัศน์ แล้วก็สร้างเส้นทางอาชีพใหม่ๆให้ได้เลย
น่าสนใจครับ และอีกด้านหนึ่งคืออะไรครับ
อีกด้านก็คือเรื่องการเงินค่ะ ที่จะมีช่องทางใหม่ๆ เปิดเข้ามาให้ได้หาโอกาส โดยเฉพาะรายได้จากงานเสริมอาชีพที่สอง หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์
อ๋อ งานออนไลน์ค้าขายออนไลน์
ใช่ค่ะ หรือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างรายได้อะไรแบบนี้ค่ะ
โห เหมือนมีประตูหลายบานเปิดรออยู่พร้อมกันเลยนะครับ แบบนี้ต้องเลือกไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เปรียบเหมือนคนที่มีกุญแจอยู่ในมือหลายดอกเลย แต่ละดอกก็ไขไปสู่ประตูโอกาสที่ต่างกันไป
อืม
ความท้าทายสำคัญของชาวเมถุนในเดือนนี้ ก็เลยอยู่ที่การตัดสินใจเลือกค่ะ ว่าจะใช้กุญแจดอกไหน เปิดประตูบานไหน ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ถูกต้องค่ะ การเลือกเส้นทางที่ใช่ และการจัดลำดับความสำคัญ จึงเป็นหัวใจสำคัญของชาวเมถุนในเดือนตุลาคมนี้เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องเลือกให้ดีว่าจะโฟกัสที่ประตูบานไหนก่อน เอาล่ะครับ เราก็ได้ทราบกันไปครบแล้วสำหรับ ห้า ราศีที่ดวงชะตาโดดเด่นมากๆ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้งกรกฎ มังกร กันย์ พิจิก แล้วก็เมถุน แต่อย่างที่เราเกริ่นกันไว้ตอนต้นนะครับ ยังมีประเด็นสำคัญเรื่องคำเตือนด้านความรักสำหรับสองราศีด้วยกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย แม้บางราศีการงานการเงินจะดีมาก แต่เรื่องหัวใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สองราศีที่คำทำนายเน้นย้ำให้ระมัดระวังเรื่องความรักเป็นพิเศษในเดือนนี้ คือ ราศีตุลค่ะ สิบแปด ตุลาคม สิบหก พฤศจิกายนค่ะ โลค่ะ
ราศีตุล
และอีกราศีที่เราพูดถึงไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือราศีกันค่ะ สิบเจ็ด กันยายน สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ
ย้ำอีกครั้งสำหรับราศีกันนะครับ แล้วคำเตือนสำหรับทั้งสองราศีนี้คือเหมือนกันเลยไหมครับ เนื้อหาหลักๆคืออะไร
ใจความสำคัญเหมือนกันเลยค่ะ คือความรักยังไม่นิ่ง
ความรักอย่างไม่นิ่ง
ใช่ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกดี ตื่นเต้นหวั่นไหว หรือใจเต้นแรงได้ในช่วงนี้แหละ แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่
ไม่ยั่งยืนนี่คือมาเร็วไปเร็วแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนสายลมพัดผ่าน อาจจะเข้ามาสร้างสีสันแป๊บเดียว แล้วก็จางหายไปเร็วมาก พอเราหันกลับไปมองอีกที เอ้า อาจจะไม่เจอใครอยู่ตรงนั้นแล้ว
อ้าวแย่เลย
ซึ่งถ้าเราเผลอทุ่มเทใจไปหรือคาดหวังไปมากๆเนี่ย ก็อาจจะนำมาซึ่งความผิดหวังหรือความสับสนได้ง่ายๆเลยค่ะ
แล้วคำแนะนำสำหรับชาวตุลและชาวกันในสถานการณ์แบบนี้คืออะไรครับคุณทำยังไงดี
คำแนะนำที่ดีที่สุดเลยนะคะ คือ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจค่ะ
อย่าเพิ่งรีบ
ใช่ค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย อย่าเพิ่งทุ่มเทความรู้สึกไปเต็มร้อย หรือวาดฝันไปไกล ให้เวลากับตัวเองในการค่อยๆเรียนรู้ ทำความรู้จัก สังเกตการไปก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งไปผูกมัดหรือให้สถานะอะไรที่มันชัดเจนเร็วเกินไปค่ะ
หมายถึงให้ชะลอชะลอเบรกเบรกไว้ก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช้เวลาพิจารณาให้นานขึ้นอีกนิด เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในจังหวะเวลาที่เหมาะสมของชีวิตด้วยนะคะ บางทีการรอคอยอย่างมีสติ อาจจะนำพาสิ่งที่ดีกว่า หรือคนที่ใช่จริง ๆ เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ก็ได้ค่ะ การไม่รีบร้อนน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ
ชัดเจนมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆ และนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาที่น่าจับตามองทั้งหมดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากคำทำนายของหมอช้างทศพรศรีตุลา ทั้ง ห้า ราศีเด่น แล้วก็ สอง ราศีที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องความรักเป็นพิเศษ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีนะคะสำหรับการเตรียมตัววางแผนในเดือนที่จะถึงนี้
ใช่ครับ ไม่ว่าจะอยู่ในราศีใดก็ตามนะครับ ผมว่ามีข้อคิดสำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนกันไว้เสมอเลย นั่นก็คือ ดวงคือพลังเสริม แต่กรรมคือเข็มทิศชีวิต
เป็นคำกล่าวที่สำคัญมากๆเลยค่ะ โหราศาสตร์หรือดวงเนี่ยมันเป็นเหมือนแผนที่นะคะ หรือการบอกแนวโน้ม บอกสภาพลมฟ้าอากาศล่วงหน้า
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วคนที่ขับเคลื่อนเรือชีวิตของเราจริงๆ ก็คือตัวเราเอง การกระทำในปัจจุบัน ความคิดคำพูด การตัดสินใจของเรานี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางที่แท้จริง
ถูกต้องเลยครับ การหมั่นสร้างบุญกุศล ทำความดี การมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ และที่สำคัญมากๆเลยคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อืม ใช่ค่ะ สติสำคัญมาก
รู้เท่าทันอารมณ์ ความคิดของตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัย แล้วก็เป็นพลังนำทางให้ชีวิตเราก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคงนะครับ แม้ในวันที่ดวงดาวอาจจะไม่ได้ส่งเสริมเราเต็มที่ก็ตาม
ค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้เดือนตุลาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกๆท่านเลย ขอให้เต็มไปด้วยโชคลาภโอกาสดีๆที่เข้ามา แล้วก็มีความสุขสมหวังในเรื่องความรักกันทั่วหน้านะคะ
ครับผม
สำหรับท่านที่ราศีติดอันดับดวงดีก็ขอให้ปังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
ส่วนท่านที่อาจจะต้องระมัดระวังในบางเรื่อง ก็ขอให้มีสติปัญญา สามารถผ่านพ้นปัญหาหรือความท้าทายต่างๆ ไปได้ด้วยใจที่เข้มแข็งนะคะ
ครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ การที่เราได้รับรู้แนวโน้มของดวงชะตาแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่การตีกรอบหรือกำหนดว่าอนาคตต้องเป็นไปตามนั้นเป๊ะๆนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่มันเหมือนการที่เราได้เห็นแผนที่หรือข้อมูลพยากรณ์ล่วงหน้ามากกว่า คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องถามตัวเองก็คือ เราจะนำข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มาใช้เป็นเครื่องมือในการเตรียมตัว วางแผน แล้วก็เลือกเส้นทางที่จะเดินในเดือนตุลาคมนี้ยังไง เพื่อนำทางชีวิตไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองล่ะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
บางทีการแบ่งปันข้อมูลเหล่านี้กับคนใกล้ชิด เพื่อนฝูงหรือครอบครัว ก็ไม่ใช่แค่บอกโชคชะตานะครับ แต่อาจเป็นการช่วยให้พวกเขามีสติ ได้เตรียมพร้อมรับมือกับทั้งโอกาส และความท้าทายที่อาจจะเข้ามาในเดือนนี้ได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับ